ถ้าเป็นในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของเด็กประกันสุขภาพก็เป็นอะไรที่0 ถึง 5 ขวบเนี่ยเป็นราคาที่สูงมาก เพราะว่าเด็กอะเคลมเยอะ แล้วก็นิดๆหน่อยๆพ่อแม่ก็เป็นห่วงเนาะก็เราไม่ใช่หมอเนาะคนเป็นพ่อเป็นแม่บอสออนก็เข้าใจก็ต้องพาลูกๆไปหาหมอเนาะ0 ถึง 5 ขวบเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเด็กประกันสุขภาพจะแพง แต่พอเขา6ขวบปุ๊บนะบริษัทก็ยุติธรรมนะคะในการที่ลดหย่อนเบี้ยประกันลงมา อันนี้ศึกษากับตัวแทนดีๆเนาะสำหรับใครที่อยากจะซื้อประกันสุขภาพสำหรับเด็ก0ถึง5ขวบ แต่สำหรับของ AIA และบอสออนจะชอบในแผนเนี้ยเพราะว่าส่วนมากคนจะเจอส่วนต่างในเรื่องของค่าบริการทางแพทย์นะหรือค่าวิชาชีพเนาะอย่างเช่น วันนี้พอเราไปพบแพทย์ปึ้งเนี่ยก็จะมีแพทย์ที่เขา ทำประวัติ อันนี้คือค่าแพทย์หนึ่งแล้วเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วจะมีแพทย์เฉพาะทางที่เข้ามาตรวจเยี่ยมในเราทุกวัน ก็ค่าแพทย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เจอส่วนต่างเยอะ แต่สำหรับแผน AIA Saver นะ Health Saver นะ AIA Health Saver มีเยอะนะเขาจะเหมาจ่ายค่าแพทย์นะเฉพาะทางให้หมดเลย ซึ่งเป็นแผนที่น่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มากๆเลยปรึกษากับบอสออนหลังบ้านเนาะอันเนี้ยแล้วเรามาคุยกันต่อเนาะในเพจนะคะอันนี้อาจจะเอาคลิปเครื่องต้นนะลง TikTok นิดหนึ่งนะเออนะเอามาคุยกันต่อทางเพจของเรานะคะ อันนี้นะ AIA Health Saver คือประกันมีเยอะอย่างที่พูดไปก็อาจจะลิ้นพันๆรัวๆกันนะ เน้นเลยนะสำหรับประกันสุขภาพเหมาะสำหรับเด็กมากๆ เอาเข้าจริงก็รับตั้งแต่ 15 วัน ถึงอายุ 65 ปีนั่นแหละนะคะ ก็จะมี 4 แผนหลักๆให้อยู่นะคะเป็นแผนค่ารักษาเหมาจ่าย 200,000 300,000 400,000 แล้วก็ 500,000 นะคะ ทีนี้เขาจะแยกกันเป็นแบบนี้นะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลคือ วันนี้ไม่เว่นเวอร์เอาแบบให้ท่านตัดสินใจทันทีเนาะเพราะการเจ็บการป่วยไม่เคยบอกเราล่วงหน้านะว่าเราจะเจ็บจะป่วยด้วยโรคอะไร อันนั้นแหละสำคัญนะพอเวลาถึงจ่ายจริง ๆ หรือถึงตอนเจ็บจริงๆอ่ะเราก็ต้องไปหาแพทย์และก็ต้องการการรักษาแบบรวดเร็วเนาะคือเอาง่ายๆ ถ้ามันไม่เจ็บจริงๆอ่ะเราก็ไม่อยากไปแล้วเราก็ไม่อยากจะเข้าไปใกล้โรงแพทย์โรงหมออยู่แล้วจริงไม่จริงนะคะยิ่งลูกหลานเราเหมือนกันอย่างบอสออนนะ เด็กๆอ่ะเขาเวลาเขาเจ็บทีอ่ะถ้าแบบไม่สุดๆอ่ะบอสออนไม่พาไปหาหมอนะ แต่คือต้องโชคดีจริง ๆ ที่เด็กๆนะลูกๆของบอสออนเนี่ยคือเขาไม่ป่วยหนักๆเลยอ่ะเขาจะเจ็บแค่ว่าปวดหัวทานยาลดไข้แล้วก็แปะแปะที่แบบ เขาเรียกอะไรนะแผ่นเย็นน่ะเออแผ่นเย็นเขาเรียกอะไรลืมแล้วนะเด็กเขาโต ก็ไข้ก็ลงแล้ว อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆ แล้วก็โควิดอะไรก็ไม่เกิดเนาะส่วนมากก็จะดูแลปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะที่บ้านก็หายนะถือว่าเป็นโชคดี แต่ทีนี้สำหรับบางคนเนาะมันถึงขั้นช็อกอะมันถึงขั้นช็อกขั้นชักนะอันนี้คือบอสออนก็เจอลูกค้าหลายท่านนะซึ่งค่าใช้จ่ายมันสูงมากเนี่ยบางที เราห่วงลูกเราพอไปปึ้งเราก็ต้องการการรักษาแบบทันทีเนาะคือมันใจร้อนอะยิ่งลูกร้อนเนี่ยแบบโอ้โหใจพ่อใจแม่จะขาดเลยทีเดียวนะคะก็อย่าห่วงนะคะวันนี้เงินที่คุณจ่ายไปละมันคือความสบายใจมากกว่านะบอสออนก็มีทั้งประกันสุขภาพนะทั้งตัวเองสามีแล้วก็บุตรนะคะมีไว้ครบหมดนะคะอันนี้เพราะเราไม่รู้จริงๆบอสออนก็มีสวัสดิการประกันสังคมเหมือนกันนะซึ่งเราก็รองรับอะไรที่เราสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงได้เราก็จะไปณจุดนั้นเนาะอ่ะมาคุยกันด้วยประกันสุขภาพแผนสำหรับเด็กนะ AIA Health Saver เอาง่ายๆข้อเสียคือต้องจ่ายเบี้ยหนักอยู่แล้วนะคะต้องจ่ายเบี้ยประกันหนักอยู่แล้วสำหรับ0 ถึง 5 ขวบแต่ก็ถ้าถามว่าความคุ้มมัน ถ้าพูดถึงค่ารักษาพยาบาลเนาะความคุ้มมันคือการรักษาเอาเข้าจริงเราไม่อยากรักษานะแต่พอถึงเวลาถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เราจำเป็นต้องไปนะคะถ้าเธอถามถึงความคุ้มอย่าไปพูดถึงเลยนะคะเพราะไม่อยากมีใครเจ็บนะแต่ที่ทำประกันไว้ทุกคนต่างก็เพื่อจะลดความเสี่ยงดังนั้นเนาะอันนี้แล้วส่วนของข้อเสียคือมีระยะรอคอย30วันนะ30วันคือสมมติว่าเราทำวันนี้แล้วบริษัทอนุมัติรับก็นับไปอีก30วันแล้วก็ต้องรอระยะแฟกเคลมอันนี้ก็บางที่นะบางโรงพันธมิตรโรงหมอก็30วันก็แฟกเคลมได้แต่บางที่ก็60วันนะคะอันนี้ในการที่รอแฟกเคลมแฟกเคลมคืออะไรแฟกเคลมคือเราไม่ต้องจ่ายนะรอแค่จ่ายส่วนต่างหรือเราไม่ต้องจ่ายเงินที่เข้าไปรักษาเป็นเงินสดเงินก้อนแต่บริษัทนะจะเคลียร์คุยกับทางโรงพยาบาลเอง ทางโรงพยาบาลจะส่งแฟกให้กับ AIA ว่าลูกค้าท่านนี้มารักษาพยาบาลนะเกิดเจ็บป่วยมีค่าใช้จ่ายตึ้ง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  ซึ่งบริษัทก็รับนะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเขาซื้อแผนอะไรแล้วก็เช็ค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 โอเค ก็จ่ายเท่าที่ตารางในกรมธรรม์ที่ลูกค้าซื้อไว้นะพอบริษัทรับผิดชอบให้หมดมันอาจจะมีค่าห้องค่าแพทย์อย่างที่บอกไปนะค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมนะค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมเนี่ยก็จะมีส่วนต่างในส่วนนี้เยอะนะคะ สังเกตดูแผนที่คุณซื้ออยู่ตอนนี้ดีๆว่าคุณมีค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมเท่าไหร่นะไปไล่ดูตารางคุณนะคะส่วนมากจะเจอส่วนต่างค่าห้องแล้วก็ค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมนะคะอันนี้ก็ไปเช็คดูนะทีนี้พออย่างเช่นถ้าวันนี้เรามีค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมในแผนปัจจุบันที่เราซื้ออยู่แค่700แต่ค่าแพทย์900เราต้องจ่ายแล้ว200ใช่ไหมคะ พอแพทย์เนี่ยคือเราซื้อแผนที่เขาคุ้มครองค่าแพทย์ตรวจเยี่ยม700แต่ค่าตัวแพทย์ที่มาเยี่ยมเราอ่ะ900เราต้องจ่ายเพิ่ม200อันนี้นะคะอันนี้คือส่วนต่างแต่แผนเนี้ยเขา ให้ จ่ายตามจริงนะ900ก็900ไม่ได้แยกในส่วนของค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมนะคะแผนนี้จึงเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในส่วนนี้ข้อเสียคือระยะรอคอยเนาะอันที่2คือในเรื่องของ เรื่องของอะไรอะนะ ในข้อเสียนะมันก็จะมีในเรื่องของระยะเคลมด้วยพอเราระยะรอคอยแล้วก็ระยะเคลมแล้วก็เบี้ยประกันเบี้ยประกันสูงอันนี้คือข้อเสียนะเบี้ยประกันสูงแล้วก็บางทีก็จะไม่คุ้มครองนะคือไม่คุ้มครองละบางทีไม่ใช่บางทีเลยคือไม่คุ้มครองโรคที่เป็นมาก่อนโรคที่เป็นมาก่อน แล้วไข้หวัดโควิด -19 19 เนี่ยคุ้มครองไหมคะคือถ้ามันไม่ใช่โรคร้ายแรงนะคะที่เขาไม่สามารถที่จะคือโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายแรงอย่างเช่นเป็นเบาหวานมาก่อนอะไรอันนี้ก็จะไม่คุ้มครองหรืออย่างบอสออนเนี่ยเป็นมดลูกเป็นเนื้องอกในมดลูกแล้วเคยผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกอย่างเงี้ยเขาก็จะละเว้นนะไว้ในเรื่องของโรคที่เกี่ยวเนื่องกับมดลูกนะรังไข่ต่างๆเนี่ยเราก็ยอมรับไปเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะ มันไม่ใช่แค่มีมดลูกอ่ะมันมีทั้งการป่วยไข้หวัดนี่นายทีอะไรเทียนมันมีทั้ง สุขภาพที่เหนื่อยล้าอะไรเงี้ยบางที มันคือโชคดีแล้วที่บริษัทรับแล้วก็ไม่เพิ่มเบี้ยนะอันนี้คือเรื่องจริงมันคือดีแล้วที่เขารับประกันเราแล้วก็ไม่เพิ่มเบี้ยนี่คือข้อดีนะคือข้อเสียคือเบี้ยประกันสูงแล้วก็มีระยะรอคอยแล้วก็มีในเรื่องของการยกเว้นเฉพาะบางโรคที่เราเคยเป็นมาก่อนนะคะอันนี้ก็จะไม่ความคุ้มครองนะคะแล้วก็มีระยะแฟลตเคลมนะคะอันนี้นะก็เราก็ลองดูแต่ข้อดีมีเยอะคืออยากให้ clear cut ข้อเสียก่อนคนส่วนมากหรือถ้าให้ไปขายส่วนมากคนจะถามข้อดีแต่บอลจะชอบพูดในเรื่องข้อเสียก่อนนะคะเพื่อที่จะ clear cut กันว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าหมกเม็ดมาแล้วอยากทำประกันอันนี้ไม่ได้นะคะบอกไว้เลยนะคุณต้องแถลงทุกอย่างอย่างชัดเจนคือไม่อยากทะเลาะกับลูกค้าง่ายๆไม่อยากทะเลาะแบบพอตอนท้ายมาแล้วก็แบบว่าทำไมเคลมไม่ได้ก็ฉันบอกเธอแล้วอะไรเงี้ยคือพอสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องยอมจำนนอ่ะแต่ก็เลยต้องถามลูกค้าทุกคนของบอสออนเลยนะว่าเคยป่วยเคยเป็นเคยรักษาอะไรมาหรือเปล่านะคือมันยากมากที่คนสุขภาพดีจะเดินมาซื้อประกันน่ะยากแต่บอสออนก็มี <laughs> ลูกค้าประเภทนี้คือลูกค้าน่ารักนะคือลูกค้าอยากลดหย่อนภาษีแล้วก็อยากจะป้องกันความเสี่ยงนะแต่มันมีน้อยค่ะส่วนมากถ้าไม่เจ็บแล้วก็ไม่นึกถึงหรือถ้าไม่เกิดอาการนิดนึงก็จะไม่นึกถึงเนาะอันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่ต้อง clear cut ก่อนคุณลองถามข้อเสียหรือข้อบกพร่องในแผนประกันที่คุณอาจจะสนใจอยู่หรือตัวแทนที่ไปนำเสนอคุณอยู่ว่ามันมีข้อเสียอะไรคือทุกอย่างมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบค่ะทุกคนแล้วมันไม่มีอะไรครบจบที่เล่มเดียวจริงนะคะจริงนะแต่ถ้าคุณมีเงินเยอะก็ลองแยกๆดูขนาดแผนประกันสุขภาพของ AIA เนี่ยมีมากกว่า 4-5 แผนค่ะนะซึ่งมันจะตอบโจทย์กับลูกค้าเฉพาะคนเฉพาะท่านที่ชอบเนาะอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณน่ะห่วงในเรื่องของค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมแผนนี้ก็เหมาะแล้วก็ห่วงในเรื่องของค่ารักษาเหมาจ่ายตามจริงแผนนี้ก็เหมาะกับคุณนะคะซึ่งก็จะมี4แผนให้คุณเลือกเพราะบางคนไม่ชอบแบบ ไม่ชอบแบบไม่อยากจ่ายส่วนต่างอะในส่วนค่าแพทย์ตัวนี้ตอบโจทย์คุณนะแต่ว่าอันเนี้ยมาดูกันสำหรับตารางแรกเนาะแผน 200,000 ถ้าเกิดว่าวันนี้แต่บอสออนขอพูดเป็นแผน 500,000 แล้วกันนะมันดูดีกว่า <laughs> ดูดีกว่านะแผน 500,000 เนี่ย ค่าห้องค่าอาหารในเวลาที่เราไปเป็นผู้ป่วยในเนี่ยเขาให้คืนละ 4,000 คืนละ 4,000 ถือว่า cover อยู่นะในส่วนของที่สมุทรปราการเนาะอย่างบอสออนเนี่ยเป็น member ของโรงพยาบาลอยู่นะคะก็จะมีส่วนลดของตัวแทน 50 นะอย่างเช่นลูกค้าของบอสออนไปเข้าโรงพยาบาลโรงหมอที่โรงพยาบาลที่เนี่ยนะคะก็ไม่อยากเอ่ยชื่อเนาะก็จะถ้าบอสออนแจ้งไปว่าคนนี้คือลูกค้าของบอสออนนะบอสออนเป็น member ทางโรงพยาบาลอยู่ก็จะได้รับส่วนลดค่าห้องนะ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งสมมติว่าค่าห้อง 4,400 ก็เหลือ 2,200 get เนาะถ้าลูกค้านะคะซื้อแผน 500,000 ก็ค่าห้องก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะค่าห้องค่าอาหารจะอยู่ที่คืนละ 4,000 เนาะอันนี้ค่าห้องค่าอาหารคือรวมกันนะรวมกันไม่เกินคืนละ 4,000 ถ้าเกินถ้าค่าห้องค่าอาหารของพี่อ่ะ มัน 4,500 พี่ก็ต้องจ่ายส่วนต่างนะคะ 500 อันนี้นะก็แล้วแต่โรงพยาบาลที่คุณไปรับการรักษานะคะดีนะต่อมาค่าบริการทางแพทย์ให้ 50,000 ต่อครั้งนะคะอันนี้คือค่าบริการทางแพทย์แผน 5 แผนคุ้มครอง 500,000 จะให้ 50,000 ต่อครั้ง ต่อมาค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมค่าผ่าตัด ค่าผ่าตัดใหญ่ค่าตรวจและรักษาก่อนและหลังนอนโรงพยาบาลภายใน 30 วัน ตอบโจทย์ค่ะทุกคนค่ะเหมาจ่ายตามจริง ไม่เกิน 500,000 บาทต่อครั้งโอ้โห คุณเข้าใจนิยามคำว่าต่อครั้งไหมคะต่อครั้งไหมคะ AAD ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะมันต่อครั้งนะคะไม่ใช่ต่อปีนะฟังดีๆต่อครั้งหมายความว่าวันนี้เราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วไปรักษาคือเอาแรกๆที่แรกไม่คิดว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรอกดูข้อสุดท้ายเนาะที่บอกว่าค่าตรวจและรักษาก่อนและหลังนอนโรงพยาบาลภายใน 30 วันสมมติว่าวันนี้วันที่15วันนี้วันที่14 กรกฎาคมบอสออนเนี่ยรู้สึกว่าปวดหัวหนักมากก็เลยไปหาหมอแต่หมอบอกว่าไม่ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลค่ะกลับบ้านได้เอายาไปทานโอเคบอสออนก็จ่ายใบเสร็จเพราะตัวนี้จะไม่แบบผู้ป่วยนอกนะบอสออนก็จ่ายใบเสร็จได้ก็จ่ายใบเสร็จแล้วก็กลับบ้านแต่พอ2วันผ่านไปเฮ้ยมันหนักอ่ะ มันไม่ไหวจริงอ่ะมันไม่ไหวก็เลยไปหาแพทย์แพทย์ก็เลยบอกโอเคคุณเป็นสรุปแล้วตรวจเลือดตรวจอะไรแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่ให้นอนโรงพยาบาลหมายความว่าค่าตรวจก่อนมันยังไม่เลย30วันเพราะมันแค่2วันดังนั้นใบเสร็จใบนี้ถ้าบอสออนจ่ายเป็นเงินสดก็สามารถที่จะเอามาเคลมเพื่อที่เขาจะจ่ายตามจริงให้ทันไหมคะฟังทันไหมนี่คือจุดหนึ่งที่ว่าเฮ้ยการรักษาก่อนนอนโรงพยาบาล30 วันบอสออนสามารถเบิกได้พอ admit ก็จะได้เหมาจ่ายตามจริงนะคะทั้งค่าแพทย์ค่ายาค่าผ่าตัดนะคะจะรวมกันเหมาจ่ายตามจริง 500,000 วันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่พออีกเดือนถัดมานะคะจะป่วยอะไรนักหนานะคะบอสออนนะคะ หยอกเล่นอันนี้เป็นจุดสมมุตินะเพราะอีก1เดือนผ่านมาดันเป็นโควิด -19 นะคะถือว่าเป็น คนละครั้งนะคนละครั้งคนละครั้งคนละโลกคุณนึกออกไหมคนละครั้งคนละโลกนะคะคนละครั้งคนละโลกไข้หวัดใหญ่ก็ไข้หวัดใหญ่นะ19ก็19นะคะแยกกันคนละโลกนะโอเคไหมเหมาจ่ายต่อครั้งนะต่อครั้งคือ500,000นะอันนี้คือสิ่งหนึ่งแล้วก็ระยะห่างของแต่ละโรคจะอยู่90วันนะอย่างเช่น บอสออนเนี่ยไปรักษาไข้หวัดใหญ่ผ่านไปแล้ว60วันหมายความว่าจะอยู่ในวงเงิน 500,000 แต่เลย90วันค่ารักษาของไข้หวัดใหญ่จะมาเต็มรูปแบบเหมือนเดิมคือ 500,000 นะ get นะอันนี้คือ get นะคะ get นะ get นะในส่วนของค่ารักษาจะไม่ขยายความเยอะนะคะ inbox หลังบ้านได้เลยนะคะนะข้อที่7อุบัติเหตุนะในแผนที่5เนาะให้ครั้งละ 10,000 ต่อครั้งในการบาดเจ็บอุบัติเหตุเป็นผู้ป่วยนอกนะคะโอ้นะคะคือหมายความว่าวันนี้เจ็บเข่าล้มเดินไปก็สะดุดนะสะดุดประตูบ้านเข่าล้มโอ้โหไปหาหมอก็ให้วงเงินรักษาที่ครั้งละ 10,000 แต่ภายใน24ชั่วโมงนะคะภายใน24ชั่วโมงอันนี้ย้ำนิดนึงเพราะไม่ใช่อุบัติเหตุส่วนบุคคลนะเป็นอุบัติเหตุที่เชื่อมมากับค่ารักษาพยาบาลแผน Health Saver ของ AIA นะคะซึ่งอยู่ในตารางแผน 500,000 จะได้รับความคุ้มครองอุบัติเหตุต่อครั้ง 10,000 ดังนั้นสะดุดประตูล้มขาเจ็บไปภายใน24ชั่วโมงได้การรักษา 10,000 ปฏิโทนะคะซุ่มซ่ามอีก5วัน มีดบาดนิ้วโอเคก็ได้วงเงินที่ 10,000 แต่ไปรักษาภายใน24ชั่วโมงโอ้โหทุกคนเก่งมากนะทุกคนเก่งมากนะคะคนอธิบายนี่ก็เก่งนะ อันนี้คือในส่วนของคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลกรณีเกิดอุบัติเหตุเป็นผู้ป่วยภายนอกแต่ต้องเข้าไปรักษาพยาบาลภายใน24ชั่วโมงบอกแพทย์ดีๆนะคำนวณเวลาดีๆนะคำนวณเวลาดีๆนะอย่าให้เกิน24ชั่วโมงนะคะอันนี้นะต่อมาในส่วนของเรื่องค่าล้างไตรังสีแล้วก็ในเรื่องของคีโมนะคะจะให้ 500,000 ต่อปีอันนี้ต่อปีนะอ้าวมาแล้วสวัสดีค่ะครูทิพย์สวัสดีค่ะครูทิพย์นะคะช่องนี้จะเป็นในเรื่องคุยประกันเนาะรู้ทันประกันชีวิต by Boss on Money Coach วันนี้มาเชื่อมเฮ้ยอีกหนึ่งอาชีพนะคะครูทิพย์วันนี้จัดไปเลยเดี๋ยวบอสออนไปที่โคราชเดี๋ยวพาไปบุกตลาดโคราชนครราชสีมานะคะครูทิพย์ค่ะนะคะเพิ่มความคุ้มครองให้กับเด็กๆนะคะหรือครูทิพย์จะเสนอที่โรงเรียนได้นะคะประกันกลุ่มนะเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวได้ไปเจอครูทิพย์ด้วยนะ แล้วก็ส่วนของ IPD นะ IPD นี่คือผู้ป่วยนอกอันนี้คือข้อสุดท้ายนะ IPD คือผู้ป่วยนอกแผน1แผน2นี่จะไม่ได้ ไม่ได้มานานแล้วนะคะไม่ได้มานานแล้วบอสไม่ได้ไลฟ์ทั้งวันหรอกนะเพิ่งจะสอน TikTok Master รุ่น 5 จบ ส่งการบ้านจบก็เลยรอเข้า run ก็เลยถือโอกาสนี้นะมาที่หน้าเพจนะคะรู้ทันประกันชีวิต by Boss On นะคะ <laughs> อย่าแซวบอสนะ <laughs> ก็น่าอยากให้ทุกคนนะได้รู้จักในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะอ้าวผู้ป่วยนอกนะทั่วไปคือ OPD ใช่ไหม OPD อ่ะ OPD นะฮะ <laughs> พูดผิดนะ OPD นะคือจะมีได้เฉพาะ 2 แผนนะ 2 แผนเนาะในส่วนของแผนค่ารักษาแผนเหมาจ่าย 400,000 นะคะแล้วก็แผนเหมาจ่าย 500,000 ตัวเนี้ย เอกลักษณ์สาวชุดแดงกล้าใช่เลย <laughs> นะจะได้ 1,000 ต่อครั้งนะ 1,000 ต่อครั้งคือเป็น IP A OPD ก็คือ ไปแล้วกลับอ่ะไปแล้วกลับโดยที่ไม่พักคือได้ 1,000 ต่อครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่านะคือค่าไปหาหมอแต่ละครั้งคุณไม่ต่ำกว่าพันอยู่แล้วณปัจจุบันไม่มีหลักร้อยค่ะไม่มีหลักร้อยเดเจียอ่ะแล้วส่วนแผน 500,000 คุณได้ 1,500 ต่อครั้งได้ 1,500 ต่อครั้งนะในแบบเฮ้ยไอกระดอกกระแดกรู้สึกปวดหัวไปแล้วกลับได้ 1,500 ต่อครั้งต่อครั้งเด้อไม่ใช่ต่อปีต่อครั้งนะจ๊ะ อันเนี้ยเนาะทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่ในแผน 500,000 บอสออนว่ามันคุ้มสุดส่วนราคาตารางเบี้ยหลังบ้านละกันเด้อนะคะหลังบ้าน <laughs> หลังบ้านละกันเด้อราคาหลังเบี้ยนะอย่างที่บอกนะข้อเสียคือเด็ก 0-5 ขวบเนี่ยมันแพงอยู่แล้วแต่พอเขาโตอายุ 6 ขวบเนี่ยค่ารักษาเนี่ยจะลงมาเป็นครึ่งเลยจากครึ่งต่อครึ่งเลยโคตรดีนะคะอันนี้คือสิ่งที่บอสออนชอบนะบริษัทของบอสออนนะคะ <laughs> แล้วก็อยากบอกว่า ถ้าบริษัทรับประกันแล้วอ่ะแล้วเราซื้อคู่กับสัญญาประกันชีวิตอ่ะบริษัทไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาจนกว่าเราจะทุจริตเคลมนะคะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ถึงแก่นแท้เนาะในเรื่องค่ารักษาพยาบาลไม่มีอะไรที่เต็มแม็กหรือไม่เคลมมีคืนหรืออะไรนะในสำหรับแผนเนี้ยจะเหมาจ่ายค่ารักษาล้วนๆและพิเศษเลยไฮไลท์ข้อดีของเขาคือเป็นผู้ป่วยนอกนะแล้วก็ในส่วนของค่าแพทย์ตรวจเยี่ยมเหมาจ่ายตามจริงกริ๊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 ง ปรึกษาบอสออนหรือครูทิพย์ได้เลยนะสำหรับใครที่รู้จักครูทิพย์นะจ๊ะขอบคุณครูทิพย์มากๆไปหน้าเฟซอีกไหม <laughs> อยากไปฟังหน้าเฟซอีกไหมครูทิพย์นะอันนี้หน้าเพจนะจ๊ะ อันนี้หน้าเพจนะจ๊ะเดี๋ยวไปแบ่งปันใน YouTube ด้วยหลายๆคนอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของประกันสุขภาพนะคะก็บอสออนเองเนี่ย ก็ทำดีที่สุดนะสำหรับการเป็นอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนาะก็อยากจะฝากไว้สำหรับใครที่มองหาหรือว่าเล็งอยากจะมีประกันไว้เกษียณลดหย่อนภาษีหรือคุ้มครองความเสี่ยงในเรื่องประกันสุขภาพนะหรือคุ้มครองมรดกก้อนใหญ่หรืออยากจะวางแผนไว้ให้ตัวเองนี่แหละแล้วก็คนที่คนรักก็สามารถพูดคุยสอบถามกับบอสออนได้จะได้จัดนะคะแพ็กเกจที่มันตรงตามใจของคุณเนี่ยให้มากที่สุดให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะอันนี้นะจะได้ clear cut ให้ใกล้กับความต้องการของคุณมากที่สุดณจุดนี้ ดังทุกที่เป็นปังทุกทาง เด่นดังปังทุกงานจ้าครูทิพย์ตามมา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 นะจ๊ะเออเด่นดังปังทุกงานเนาะขอบคุณครูทิพย์มากๆ แล้วก็ขอบคุณคนที่มาดูย้อนหลังนะคะ ขอบคุณทุกการกดใจเม้นไลค์แชร์ด้วยนะสำหรับไลฟ์นี้บอสออนนะไม่ใช่บอสออนมันนี่โค้ดเออใช่วันนี้บอสออนมันนี่โค้ดเพจรู้ทันประกันชีวิต ก็ลาไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า เด่นดังปังทุกงานจ้า มาคุยนะคะ มาคุยกันเนาะในส่วนของเออเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปนะเออเผื่อบางคนแบบเฮ้ยบอกยากจังอะไรจังก็สแกน QR code ได้เลยนะคะ สแกน QR code ได้เลยเด้อนะ ให้เวลา 3 วิ ย้อนได้ใช่ไหมคะ ได้อยู่ในเพจอยู่ในเพจย้อนได้แต่จะเอาไปลง YouTube ให้อยู่นะจ๊ะครูทิพย์นะ อันนี้นะ นับ 3 2 1 ปิดโหวต <laughs> ปิดโหวตปิดโหวตนะ ดีมากวันนี้พูดถึงแผนประกันสุขภาพสำหรับเด็กดีมากนะคะ ทุกคนค่ะเอาไปขายได้เลยนะคะทุกคนใครอยากเป็นตัวแทนสายงาน อยากจะมีบอสออนนะคะ อยากจะมีอาชีพที่ไม่สร้างเออมีอาชีพที่รายได้ไม่ชนเพดานทำเท่าไหร่เอาไปเลย อยากรวยภายใน1ปี ก็สามารถที่จะลองเลือกในการเป็นนายหน้าตัวแทนประกันชีวิตได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่รายได้ไม่ชนเพดานทำได้เท่าไหร่เอาไปได้เลยนะคะ อันนี้นะสำหรับบอสออนก็มีสิ่งดีๆมอบให้ทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกอันที่ คือเราไม่ได้แบบไปเอาเปรียบหรืออะไรใคร แต่มันคือการบริการหรือเป็นงานอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้น่าเป็นงานอย่างหนึ่งก็คือย่นย่อความสำเร็จให้คุณได้เช่นกัน เดี๋ยวเจอกันกับไลฟ์หน้า แล้วก็แผนประกันดีๆ กับบอสออนมันนี่โค้ชสำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีจ้ารอบที่สอง